สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอสารชีวโมเลกุล Carbohydrate นะครับ Carbohydrate จัดเป็นสารอินทรีย์ที่พบมากที่สุดในธรรมชาติ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ทั้งนี้เพราะ Carbohydrate จัดเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของสิ่งมีชีวิตนะครับ เป็นโมเลกุลที่ให้ความแข็งแกร่งแก่ร่างกายและเซลล์นะครับ เป็นองค์ประกอบของสารพันธุกรรม และรวมถึงยังช่วยในการจดจำกันของเซลล์และการส่งสัญญาณระหว่างเซลล์อีกด้วยครับ Carbohydrate มีธาตุเป็นองค์ประกอบหลัก 3 ธาตุนะครับ คือ Carbohydrate คือคาร์บอน ไฮโดรเจน ออกซิเจนนะครับ มีอัตราส่วนของไฮโดรเจนต่อออกซิเจนเป็น 2 ต่อ 1 Carbohydrate แบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์นะครับ 2 น้ำตาลโมเลกุลเล็กหรือโอลิโกแซคคาไรด์และโพลีแซคคาไรด์นะครับ น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหรือโมโนแซคคาไรด์นะครับ มีสูตรทั่วไปคือ CH2ON นะครับ โดยที่ N เป็นจำนวนอะตอมของคาร์บอน โดยทั่วไปจะมี 3-7 อะตอมนะครับ ซึ่งชื่อเรียกก็จะแตกต่างกันไปตามจำนวนของอะตอมนะครับ เช่น น้ำตาลที่มีคาร์บอน 3 อะตอมเรียกว่าไตรโอสนะครับ น้ำตาลที่มีคาร์บอน 5 อะตอมเรียกว่าเพนโตส น้ำตาลที่มีคาร์บอน 6 อะตอมเรียกว่าเฮกโซส น้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวสามารถแบ่งออกได้ 2 กลุ่มตามโครงสร้างทางเคมีครับ คืออัลโดส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มีคาร์บอนิลอยู่ปลายสุดของโมเลกุลหรือหมู่อัลดีไฮด์นั่นเองครับ ซึ่งก็จะมีตัวอย่างเช่นกลูโคสแล้วก็ไรโบสครับ และอีกกลุ่มหนึ่งก็คือคีโตส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่มีหมู่คาร์บอนิลอยู่ภายในโมเลกุลนะครับ คือหมู่คีโตนนะครับ ก็มีตัวอย่างก็คือฟรักโตสนะครับ ตัวอย่างของโครงสร้างน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวอย่างของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวที่สำคัญในสิ่งมีชีวิตนะครับ คือไรโบสมีสูตรโมเลกุลคือ C5H10O5 นะครับ มีความสำคัญเป็นอย่างมาก เนื่องจากเป็นองค์ประกอบของกรดนิวคลีอิก RNA ซึ่งเกี่ยวกับกระบวนการสังเคราะห์โปรตีน นอกจากนี้ยังพบว่าไรโบสประกอบเป็นองค์ประกอบของสารที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเมตาบอลิซึมหลายชนิดครับ เช่น ATP เป็นต้น ต่อไปน้ำตาลดีออกซีไรโบสนะครับ เป็นน้ำตาลที่มี บทบาทในทางพันธุกรรม เนื่องจากเป็นองค์ประกอบของสารพันธุกรรม DNA ครับ ซึ่งเกี่ยวข้องกับการถ่ายทอดพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิต น้ำตาลชนิดนี้มีสูตรโมเลกุลคือ C5H10O4 นะครับ จะเห็นได้ว่าสูตรโมเลกุลของน้ำตาลชนิดนี้จะแตกต่างจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวทั่วไป ทั้งนี้เนื่องจากออกซิเจนหายไปนะครับ อะตอมที่คาร์บอนตำแหน่งที่ 2 ของน้ำตาล ก็แตกต่างกันนะครับ ระหว่างน้ำตาลดีออกซีไรโบสและน้ำตาลไรโบสนะครับ ก็ จะสังเกตได้ตามภาพนะครับ ต่อไปน้ำตาลโมเลกุลเล็กหรือโอลิโกแซคคาไรด์นะครับ น้ำตาลโมเลกุลเล็กประกอบขึ้นจากน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวตั้งแต่ 2-10 โมเลกุล โดยน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวจะถูกสังเคราะห์เป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็ก ผ่านการดึงน้ำออกหรือ dehydration นะครับ พันธะโควาเลนต์ที่เกิดขึ้นเรียกว่าพันธะไกลโคซิลิกนะครับ ในทางกลับกันการสลายน้ำตาลโมเลกุลเล็กให้เป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว เกิด ผ่านการสลายด้วยน้ำนะครับ หรือไฮโดรไลซิสนะครับ น้ำตาลโมเลกุลคู่เป็นน้ำตาลโมเลกุลเล็กที่พบมากที่สุดในธรรมชาตินะครับ เช่น มอลโตสนะครับ เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่เกิดจากการรวมตัวของกลูโคส 2 โมเลกุล พบมากในข้าวมอลต์นะครับ ต่อไปคือซูโครสนะครับ เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่เกิดจากการรวมตัวของ กลูโคสและฟรักโตส พบได้มากในพืช และเป็นน้ำตาลที่พืชลำเลียงไปยังส่วนต่างๆของเซลล์ของลำต้นนะครับ พบมากในอ้อยครับ ต่อไปน้ำตาลแลคโตสนะครับ เป็นน้ำตาลโมเลกุลคู่ที่พบมากในน้ำนม เกิดจากการรวมตัวของกลูโคสกับกาแลคโตสครับ โครงสร้างก็จะเป็นตามภาพนะครับ ต่อไปโพลีแซคคาไรด์นะครับ หรือไกลแคน จะเป็น Carbohydrate ที่พบมากที่สุดในธรรมชาตินะครับ เกิดจากการรวมตัวกันของน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยวหลาย ๆ หน่วยย่อย โพลีแซคคาไรด์นะครับ แบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม 1 คือ storage polysaccharide หรือ โพลีแซคคาไรด์สะสมนะครับ ก็เช่นเป็นแป้งแล้วก็ไกลโคเจนนะครับ 2 คือ structural polysaccharide นะครับ ก็เช่นเซลลูโลสแล้วก็ไคตินนะครับ แป้งจะเป็นโพลีแซคคาไรด์ที่สำคัญในธรรมชาติ เนื่องจาก เป็นอาหารที่สะสมภายในพืชครับ พืชจะมีการเปลี่ยนน้ำตาลกลูโคสที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงให้มาอยู่ในรูปแป้ง แล้วก็เก็บไว้ตามส่วนต่างๆ ของพืชนะครับ โดยเฉพาะเมล็ดแล้วก็หัวในดินครับ ไกลโคเจนนะครับ เป็นโพลีแซคคาไรด์ที่มีขนาดโมเลกุลใหญ่กว่าแป้ง ประกอบด้วยโมเลกุลของกลูโคส หลายแสนหรืออาจถึงล้านโมเลกุลขึ้นไปนะครับ มาเชื่อมต่อกัน ในลักษณะที่เป็นสายยาวนะครับ มีกิ่งก้านสาขา ไกลโคเจนเป็นรูปแบบของการเก็บสะสมอาหารที่ พบในมนุษย์และสัตว์เท่านั้นนะครับ โดยร่างกายจะเปลี่ยนกลูโคสที่มีอยู่มากในกระแสเลือดให้เป็นไกลโคเจนนะครับ เก็บไว้บริเวณกล้ามเนื้อตับครับ และสามารถ เปลี่ยนให้กลับมาเป็นกลูโคสได้ใน ภาวะที่ปริมาณน้ำตาลลดต่ำลงนะครับ หรือร่างกายขาดสารอาหารครับ ต่อไปเซลลูโลสนะครับ เป็นโพลีแซคคาไรด์ที่เกิดจากการรวมตัวกันของ กลูโคสหลายหมื่นโมเลกุล การที่กลูโคสจำนวนมากมาต่อกันเป็นสายยาวนะครับ ทำให้เซลลูโลสมีลักษณะเป็นเส้นใยยาวที่ไม่ละลายน้ำ เซลลูโลสมีบทบาทหน้าที่แตกต่างจากแป้งและไกลโคเจนนะครับ คือไม่ได้เป็นรูปแบบของการเก็บสะสมอาหารของสิ่งมีชีวิต แต่เป็นองค์ประกอบสำคัญ ในผนังเซลล์ของพืชช่วย เพิ่มความแข็งแรงแก่ผนังเซลล์ครับ ต่อไปนะครับ เป็น วิธีการ ตรวจสารละลายของน้ำตาลนะครับ คือ เมื่อนำสารละลายเบเนดิกต์นะครับ มาทดสอบ แล้วก็เอาไปต้มนะครับ ถ้าเป็นน้ำตาล reduce นะครับ จะมีสมบัติทำให้ ตกตะกอนและเกิดเป็นสีแดงอิฐนะครับ และถ้าเป็นน้ำตาล non reduce ซึ่งก็มีอยู่แค่ตัวเดียวนะครับ คือซูโครสจะ ไม่เกิดการตกตะกอนครับ ขอบคุณครับ